โอเคครับทุกคนและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมาทำการปลอมตัวเป็นไอไก่ถือผลปีศาจนะครับทุกคนแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมาถือผลอะไร แต่ถ้าทุกคนกดดูคลิปนี้แล้วนะครับก็น่าจะรู้นะครับว่าพี่จะมาถือผลอะไรโอเคครับทุกคนใครที่อยากดูคลิปแล้วก็ไปรับชมรับฟังคลิปได้เลยครับผมไปเลย let's go
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามให้พี่ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ใครที่ยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งฝากกดให้กันด้วยนะครับผมกดแล้วยังกดยังโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผมไปเลย บังหำยศก็จะมาแนะนำร้าน Dominus Shop มีบริการกด game pass ผลถาวร rate สิบสาม และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท และที่สำคัญนะครับผมยังมี ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits มาขายอีกด้วยนะครับผมใครที่สนใจหรืออยากจะสั่งซื้อนะครับผมสามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็แค่เข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่รู้จะเนียนหรือเปล่านะเพราะว่าพี่มีเผ่ามิง วี สามนะครับโอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาถือเป็นผลพระนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคนนี้นะครับเขาจะสนใจผลพระของพี่หรือเปล่าเอ้ยแม่ง จะเปิดโชว์หรือเปล่าเนี่ยแม่งเดินเดินกลับไปกล่องด้วยทุกคน กลับไปที่กล่องด้วยนะครับไม่รู้จะเปิดโชว์หรือเปล่านะครับ <laughs> พี่ก็ไม่รู้นะครับก็ ยืนถือนะครับนี่เป็นไงมีคนมาโชว์อีกด้วยมันเป็นคือผลอะไรครับทุกคนผลสายฟ้าหรือเปล่าครับเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันโชว์ใช่ปะผลสายฟ้านะครับแต่พี่จะโชว์บ้างนะครับไหนวะ ผลสายฟ้าป่ะเออใช่นะครับทุกคนมันคือผลสายฟ้านะครับ นี่ไงพี่ก็มีนะครับ <laughs> มีนะครับทุกคนเออมีผลสายฟ้าเหมือนกันนะครับเออตอนแรกว่าจะมาโชว์ผลพระนะครับก็แบบมีคนเอาผลมาโชว์กลับอ่ะเฮ้ยทำไมผลพี่มันหายไปวะ เออ เฮ้ยมีผลหายไปเลยทุกคนใช่ปะวะเดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะครับ เฮ้ย ผลหาย ไม่หายปะวะ แต่มันผลอืม พี่มีผลไอ้นี้ด้วยนะครับอ๋อนี่ไงทำไมมันไม่ทำไมมันไม่ขึ้นมาวะเออ ดูนะครับ นี่ไง <laughs> พอดี ไปไหนแล้วว่าคนเมื่อกี้อะที่อวดอะเออแม่งเปิดเปิดใส่หน้าไปทีนึงนะครับหายไปเลยนี่ไงพอพี่เลื่อนมาดูนะครับผลบิ๊กมัมมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคนช่างมันนะครับก็ เราจะมาถือบนพระนะครับนี่ไง โชว์ไปหนึ่งทีนะครับทุกคน โคตรแอคเลยเอาจริง <laughs> แอคจัด โอ้โหมีคนสนใจด้วยนะครับ เซิร์ฟนี้ไม่มีคนไทยหรือเปล่าเออ พี่ก็อยากจะรู้นะครับว่าผลพระพี่จะสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวพี่เอาผลพระมาเก็บในกล่องก่อนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเก็บผลพระไปนะครับแล้วก็เรามาลองมานั่งดูนะครับ ว่าจะมีคนมา trade ผลพระกับเราหรือเปล่านะครับทุกคน มีหรือเปล่านะไม่มีเลยเหรอทุกคนไม่มีเลยอ่ะโอเคครับทุกคนเซิร์ฟนี้ไม่มี ใครจะแลกกับพี่เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟต่อไปกันเลยนะครับทุกคนไปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ย้ายเซิร์ฟมาเป็นเซิร์ฟที่สองนะครับนี่ไงมีผลเก็บเฮ้ยมีมีคนทิ้งผลอะไรมาเนี่ยผลมาเรียไว้ด้วยนะครับทุกคนพี่ก็ไม่อยากรอช้าสักเท่าไหร่นะครับเก็บเลยนี่ไง มันเลื่อนได้แล้วนะครับเมื่อกี้มันเลื่อนไม่ได้นะครับพี่ก็ว่าผลพี่หายไปไหนหมดวะเออก็เซิร์ฟนี้นะครับไม่รู้จะมีคนอยู่ด้านในนี้หรือเปล่านะเอ้ยแต่ว่าไม่เนียนเลยอะมีเผ่ามิง วี สาม อะทุกคนเออตอนแรกว่าจะมาปลอมตัวนี่ไงมีคนมาละเดี๋ยวพี่ โชว์บนก่อนนะครับ เฮ้ยทำไมมันมีภาษาไทยด้วยวะเนี่ย เพิ่งอัปเดตมาทุกคนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็มันมีภาษาไทยด้วยนะครับก็มีคนใช้ผลอะไรวะน่ะผลประตูหุ้ยมีคนใส่ชุดสงกรานต์ด้วยก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับทุกคน แต่งตัวใส่เสื้อสงกรานต์ด้วยเอ้ยมีใครสนใจปะ เฮ้ยสนใจหน่อยเฮ้ยทุกคน ฮัลโหล <laughs> เฮ้ย ไม่มีใครสนใจเลยเหรอเฮ้ย อ้าวนิ่งกันหมดเลย ดูดิ ยืนมอง ยืนมองอะไร อ๋อจะรอให้ผม drop ให้ว่างั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพี่เอา ผลปีศาจมาเก็บในกล่องก่อนนะครับทุกคนเวลาใครเปิดกล่องนะครับอย่าเอาผลปีศาจเธอไว้นะครับผมเดี๋ยวบางทีแบบยังไม่ได้อ่านนะครับก็ไปกินเข้าไป ก็จะชิปหายเอานะครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่จะลองมานั่งดูนะครับว่าเขาจะแลกอะไรกับพี่หรือเปล่า มาเปล่ามาเปล่า พี่ไม่มาเลยเหรอเฮ้ย อยากจะรู้นะครับว่าพี่จะได้อะไรมาแลกหรือเปล่านะพี่จะได้ของอะไรนะครับถ้าเอาผลพระไปแลก อืมไม่มีใครมาแลกเลยเว้ย เป็นไรกันนะเฮ้ย พี่น้องทำไมอ่ะไม่ไม่สนใจเหรอผลพระงั้นพี่ก็เอาผลบิ๊กมัมมาเถอะหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน นี่เป็นไง บิ๊กมัมนะบิ๊กมัมนะ จะบอกนะไม่สนใจอีก โอ้อะไรอ่ะ สนใจไหมครับคุณบิ๊กมัมนะครับ นี่ไงบิ๊กมัมนะครับทุกคน ก็คือแบบแต่งตัวแบบโคตรเท่หำก็เล็กอวดทำไมเอ้าไอ้ห่านี่ <laughs> หำก็เล็กอวดทำไมคนไทยนะครับทุกคน แม่กดสตรีนะครับหำก็เล็กอวดทำไม อืมไม่เล็กนะครับเออไม่เล็ก หำเล็กเก๊กทำไม อู้ดูเดือดแรงโพดแหละทุกคนดูดิแม่คนไทยดีแม่งโดนเน็ตแรงนะครับทุกคน นี่โมจิด้วย easy นะครับ ไม่ใช่ easy หรอกทุกคนโมจิมันยัง เล็กๆไปนะครับโมจิเหรอพี่ก็มีนะครับอืมไม่อยากจะโม้สักเท่าไหร่หรอกอืมอ่ะ เอาผลระเบิดเหรอ ได้ได้ได้เอาผลอะไรอ่ะเอาเอาจริงเอาผลอะไร มีผลอะไรที่มันแบบเละๆมั่งอ่ะทุกคน พี่ก็ไม่ค่อยจะรู้นะครับก็ถ้ามาถึงผลพระนะครับคือแบบพี่จะมาอวดผลพระแม่งกูอวดไปทั้งหมดแล้วในกล่อง <laughs> เออช่างมันนะครับ นี่นี่ หำกวนเล็กเก๊กทำไมวะแต่ฟักคำคมโคตรเฉียบเอ้ยไม่ใช่เฉียบดีแม่งกว่าจะคมงมตั้งนานอะไรวะน่ะโอเคครับเซิร์ฟนี้ก็ มีคนให้คำคมพี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟต่อไปกันดีกว่านะครับเอ้ยก่อนจะไปนะครับเดี๋ยวพี่ลองนั่งแลกดูนะครับว่าพี่จะได้ผลอะไรหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่แลกอะไรกับพี่นะครับทุกคนเออไปเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟต่อไปกันดีกว่านะครับทุกคนไปเลย โอเคครับทุกคนเอ้ยแม่งอะไรวะเนี่ยเอาใหม่ โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ย้ายมาเป็นเซิร์ฟที่สามแล้วนะครับและเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นเซิร์ฟสุดท้ายนะครับที่พี่จะย้ายมามั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออแต่ว่าพี่ก็จะมาแค่อ๋อไปไหนแล้วว่าเมื่อกี้มีคนอยู่เลย คือแบบเซิร์ฟนี้ก็จะไอ้ใกล้ก็ใกล้จะเป็นเซิร์ฟสุดท้ายแล้วนะครับก็คือแบบไม่รู้จะไปเซิร์ฟไหนดีอะพี่ไปมาหลายเซิร์ฟแล้วไม่มีคนเลยเนี่ยเป็นเหมือนเหมือนเซิร์ฟนี้อะครับทุกคน ก็เดี๋ยว ไม่มีคนอีกแล้วอะโอเค ย้ายดีกว่านะครับทุกคนเออแล้วก็นี่ไงมีอัปเดตมาใหม่ด้วยนะครับเป็นภาษาไทยแต่ว่าข้างนอกนะครับมีคน พี วี พี กันอยู่ด้วยแม่งโคตรเสียงดังเลยไปละเดี๋ยวพี่ย้ายไปอีกเซิร์ฟนึงอุ้ยมีคนเกิด แป๊บนึงนะครับก่อนจะย้ายนะครับขวดไอ้ไอ้บักคำนี่ก่อนนะครับทุกคน นี่ไงผลพระเอาออกมาเลย สนใจเปล่า มีผลพระนะครับสนใจไหมครับผมสนใจไหมครับผลพระหาแรกครับผม เฮ้ยสนใจหน่อย ผลพระหาแรกครับ ว้าวว้าวมีคนมาอีกเฮ้ยเฮ้ยมันเดินไปเอาของมันเดินไปเอากล่องเอ้ยมันเดินเอาไปเอาผลที่กล่องนะครับอาจจะเอามาอวดพี่นะครับทุกคน ว้าวมังกรหนอได้ได้มังกรได้ ผมก็มังกรกับบิ๊กมัมอันไหนโหดกว่ากันนะทุกคนอันไหนแล้วกันครับมังกรกับบิ๊กมัมถ้าใครรู้นะครับก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้พี่ด้วยนะครับผมผลมังกรกับผมบิ๊กมัมอันไหนมันแรงกว่ากันนะครับ นี่ไงแม่งอวดมังกรอ่าโมจิเอาได้ได้ได้ ได้ได้โมจิอ่ะ อาหาโมจิอ่า โมจินะครับทุกคน คือแบบพี่อยากรู้นะครับว่าผลมังกรกับผลบิ๊กมัมอันไหนมันแรงกว่ากันนะครับว้าวว้าวอ่าอ่าได้ได้มีครับมีครับผมมีครับ คืออะไรวะ คือกูไม่จะเอามาอวดเขาคือพี่จะเอามาอวดเขานะครับแต่โดนอวดแทนนะครับทุกคนเพื่ออะไรก่อนมึงมึงมีผลมีผลอะไรนะสายฟ้าเหรอก็ก็มีอ่ะมีมีเหมือนกันนะครับ <laughs> มีเหมือนกันนะครับ เอาดิ โอ้ผลได้โอ้ก็มีนะครับมีนะครับ เพื่ออะไรวะเฮ้ยกูมาอวดมึงเอาไม่ใช่ผลได้นี่หว่าเอ้ยผลได้นะครับแต่พี่หยิบผลสันมาเพื่ออะไรวะ หยิบผลสันมาเพื่อ แล้วมึงมีผลพระหรือเปล่าน้องอุ้ยไม่ใช่ละ มีหรือเปล่าครับ คือแบบมึงจะอวดเอ้ยผลอะไรวะน่ะกาวิตี้หรือเวนอมมาทุกคนไม่รู้นะครับ กาวิตี้ปะ เอาผลเงาด้วยอะ <laughs> มันมีพาร์ทด้วยเว้ยมันมีพาร์ทด้วยทุกคนได้โคตรแอค ไอ้เหี้ยคือแบบพี่จะเอามาอวดมันนะพี่แต่ว่ามันอวดก่อนคืออะไร ช่างแม่งเถอะมาเอาให้หมดกล่องนี่ มาดิทุกคนมาเดี๋ยวพี่ใส่มันยับยับเลยนะครับ นี่ เอาดิ เอาดิมันสู้ไม่ได้มันมันใช้กำลังนะครับช่างมันนะครับทุกคนก็ เซิร์ฟนี้นะครับก็มีคนอวดกลับนะครับช่างมันนะครับเออ <laughs> แบกใช้กำลังเลยอ่ะแล้วสู้สู้ผลในกล่องพี่ไม่ได้แบบใช้กำลังเลยนะครับทุกคนโอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอยากให้พี่ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนเอาแล้วมันทำอะไรกันอะโอเคครับทุกคนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมและใครอยากจะ ให้พี่แจกผลหรืออะไรก็ฝาก กดไลค์ให้ถึง สามร้อยไลค์กันด้วยนะกันนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาแจกผลนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่าจะมาแจกผลอะไรนะครับทุกคนโอเคครับคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เอาเอาไอ้บักขำนี่มันทำอะไรวะน่ะ
君の気持ちまみ胸にも雨のち晴れてなんかちょっとファンシー。